จริงไหม
วิงแมนแบบว่าลมใต้ปีก
เร็วได้เร็วไป
วาทารีบอทัส
ใครขับช้าได้แบบเรามั่งโจ
เออ
เออ
อ้าว
โอ้ยเงี้ยผมเลยไม่ค่อยเป็นแบบบุกไปสักเท่าไหร่ผม คอยฟาดันดีกว่า
ขับเร็วไปแล้วสนุกเหรอ
จะเข้าเส้นชัยทันไหม
แล้วผมแม่งไม่
ไล่ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
อันนี้พี่ไอเอาเครื่องใครมา
เครื่องไอ้แห้วไง
เครื่องพี่แฮวเหรอ
ใช่ มันเอามาทิ้งไว้ให้มาโหลดนั่นโหลดนี่ของมันนะ
โอ้ข้างหน้าครับ20ขึ้นไปได้อยู่นะ ลุ้นได้ชนที่เคนทั้งคู่เกาะโพเดียมสบายๆเอ้าคุย
เจอกันที่ Fastest Lap พี่กรณ์
นี่
ได
เกิดอะไรขึ้น
้
เดี๋ยวผมรู้คนเดียวเหรอ
โอ้ไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าว
อ้าวค่อยๆเด้ง
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ขับเร็วไปก็เท่านั้น
อ่ะมาห้องผมแล้วห้องผมเสร็จแล้ว
เอา
Session ended
อ่ะมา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 
มีหญิงเปล่า
อะไรเนี่ย อ่ะ
ไหนอ่ะ
ยังไม่มาเลยพี่ผมนัดเด็กไว้แล้วยังไม่มา
ไหนอ่ะ
พี่เห็นห้องผมไหมฮะ
ไหนอ่ะห้องอ่ะ ไหนอ่ะ
เห็นไหมฮะ
ไม่เห็นฮะ
เห็นแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อโอเคเห็นแล้วครับ
โอ้ยโคตรหนัก
มาเลยมาเลย
ไอ้คีนมึงหลุดมาเมื่อกี้
เอาแล้วเว้ย
ย้าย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 
ขึ้นแล้วเว้ย ก่อนพี่เข้าไปซื้อครับไว้ 250
อ่ะแล้วพี่เสือทิวแมนมันไม่ได้เล่น ไม่กล้าพิมพ์ แต่พิมพ์ทิวแมนแดนสนธยามาได้แต่ไม่มาพิมพ์ มาศิลปินเว้ย สุดยอดจริง ไม่เป็นไรเว้ยเราเจนใหม่เลือดใหม่
บังคับพี่เขาลง
เรายุคใหม่
ดีรถใหม่
<laughs> เลยแบบไปพิมพ์ไม่ชัดเนี่ยแบบว่าไม่ได้รับการตอบรับไปพิมพ์ก็เลยถึงถามว่า ไปพิมพ์มั่วๆเลยมันแบบว่าเฮ้ยไม่ผมไม่ได้เล่นนะครับอย่างเงี้ย
ปิ๊งมันก็ขับออกข้างนอกไปเรื่อยดูดิทำไมมันขับเร็วจังวะ
พยายามแบบ นั่นสิฮะ
ฮะ
แล้วตอนนี้ครับเท่าไหร่แล้วพี่
ครับ257ครับ
นนลิมิเต็ดนี่ใครอ่ะ
เออเห็นจอยทุกที่เลย
เนี่ย
ขับดีไหม
ปิ๊งทำไมปิ๊งขับเงี้ยปิ๊งขับตั้งใจหน่อยดิพี่ดูอยู่เนี่ย
เนี่ยมันวอร์มยางมันรอบเอาแหละ
ปิ๊งมันขับ กวนตีนเลยอ่ะ ดูดิ
ได้อะไรพี่เอ็มมายัง
เวียนหัวปิ๊ง
พี่เอ็มมายังอ๋อพี่เอ็มมาแล้ว
ไปเลยไปเลยพี่จะดูปิ๊ง ว่าทำไมมันเร็ว
เออเอาดิเอาแล้วครับ
โดนเสร็จ โดนเสร็จแล้วระดับประเทศโดนหมดอะ
ลงไหมฮะสนามตานี้พี่เอ็ม
เออลงลงลงไม่ดูปิ๊งละ
ลงมาพี่
ลงลงครับมาละ
ลงมาก่อนพี่อยาก test ระบบว่าเนี่ยถ้าเราเล่นกันอย่างเงี้ยแล้วนะไปก่อนนะโทษนะทุกคน
มาละ ดู อุตส่าห์จะดูปิ๊งมันขับซะหน่อยว่าทำไมรถมันแรงจัง
ทดสอบระบบหน่อย
แมน
ว่า
ตัวอย่างโดน
ถ้าเราลงแล้วก็ไลฟ์กันเนี่ย มันจะได้ไหม
จอยพี่
จะได้มันไปด้วยได้ไหม
จอยพี่เริ่มไม่ดีแล้วเนี่ย
จอยเริ่มไม่ดี
ก็ได้พีห้ามาแล้วไงพี่ จอยเพย์สี่มันก็งอนแล้ว
เออ โหแต่ใครนะไอ้มึงไอ้หรือคินไอ้หรือไอ้ ปั้นเหรอแม่งมีเพย์5ไป2เครื่อง2ที่ไปเลย อะไรนะ
ปัดปัด
โอ้โหมันจะ
พี่เอ็มถ้าพี่เอ็มจะดูผมว่าพี่เอารถออกจากสนามด้วย
อะไร เขาแจกมาพร้อมเครื่องตรวจ ATK อ่ะหรือมันยังไงมันถูกขนาดนั้นเลย ฮะมันเป็นนโยบายรัฐบาลหรือมันอะไร
ก็เป็นอย่างนั้นก็ดี
โอ้โห เอ้ยใช้ได้อยู่นะ ถือว่า
เออทำไมรถคนอื่นมันแรงจังวะเนี่ยมันแซงพี่ไปหมดแล้วเนี่ย
ถ่ายทอดไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ย AMG สองคัน
เปิด traction เลย
พี่เติมน้ำมันอะไรมาพี่
ตาเต่า
พี่เอ็มจะทำอย่างนี้
เฮ้ยทำไมเซิร์ฟมันแข็งมาก
โอ้ยแม่งกระตุก
เออกระตุกอ่ะ
กระตุกใช่ไหม
ใช่
นิดนึงนิดนึงมีอาการแล้วพี่
ถ้ากระตุกแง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 กเลยเนี่ยดูดิ
เนี่ยทุกคันเอ้ยทุกคันทุกคันนี้
เออ เออทุกคันแม่งดึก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 
ไม่แต่จริงๆพี่ไอซ์ไม่จำเป็นต้องเป็นคนสร้างห้องก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ก็ใช่แต่มันชอบแบบยึกยักกันไม่รู้อ่ะพี่ หรือใครจะเป็นหัวหน้าห้องอ่ะก่อนปะล่ะ
ผมเน็ตโทรศัพท์พี่
คือในบรรดาเนี่ยมีใครที่เขาจะมาสร้าง
ก็ต้องพี่บอล
แล้วมีบอล แต่บางครั้งแกก็ต้องรู้ไอ้นี่หน่อยนะ ว่ามันต้องเซตนั่นเซตนี่อ่ะประเด็นก็ โอ้โหนน
ผิดผิดทุกคัน
แม่นเหี้ยแม่งขับอะไรวะเนี่ย
เขาชิเคนไงเว้ย
กึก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  อ่ะกูชนไปแล้วเรียบร้อยกึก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 
เข้าสีตองนพกรเหรอ
คือมันเคยมีแบบช่วงพี่ไอ้หัวร้อนไปแบบว่าแม่งกว่าจะสร้างกันไอ้นั่นถามไอ้แม่งบทเป็นชั่วโมงอ่ะใครอยู่วะวันนั้นที่บอกเฮ้ย ฟังที่พี่ไอ้พูดคนเดียวนะครับ <laughs> อะไรเงี้ยที่ แข่งกันสร้างห้องอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะแม่งยังไม่ได้เล่นอ่ะโคตรฮา ฮาแบบหัวร้อนอ่ะแบบไอ้เหี้ยชั่วโมงนึงอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยใคร
เอาเล่นนี้เอา
โทษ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 เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เป็นระดับด้วยครับทางครับเออ
<laughs> เดี๋ยวมึงรู้
เอา คินอยู่ในห้องนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ครับ
เอาตายหาชิบหายเมื่อกี้พี่นะ
ยังยื้อได้ครับยังยื้อได้
sorry sorry พี่ชนตูดไปเมื่อกี้
ใครชนใครไปพี่ เฮ้ย อ๋อนี่เสียงคินเหรอเนี่ย
เสียงไอ้คินเสียงไอ้คิน
มาแบบเบาๆแบบพึ่งหึงแบบเต้นเต้นแบบเบาๆแต่เจ็บ
เสียไอคิมมันมาแบบเบาๆแต่เจ็บอะ
สันดานสูปลาโอ้โห เจ็บสัตว์
ยังยื้อเข้าไป
<laughs> วันจริงอย่าพูดอย่างนี้นะกระเทือนหลายคน
ไปก่อนกระตุกหรือไปก่อนแมงดินนี่เองนะ
เมื่อไหร่ไอ้คินมันกระเด้งกระเด้งเหมือนกัน
ถอยก่อนเขาจะเคียนไม่ได้
โอ้ยสลัดหนีกันนะครับ
ต้องปล่อยเลยตอนไก่จะมาตรงชิเคนเนี่ยปล่อยเลยเพราะเดี๋ยวเขาชิเคนไม่ได้
โอ้ ยเข้าชิเคนอย่างเงี้ยเสียหาย อ้าวข้างหน้าพี่เอ็มแล้วครับ
เออทำไมเร็วจังวะเนี่ยพี่ก็ปิด traction แล้วนะ
ไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวผมมีไปสนามอีกสนามหนึ่งครับเดี๋ยวให้ซ้อมอีกสนามหนึ่งสนามที่สองเดี๋ยว
พี่ยังไม่ฉีก
โอ้โห
เราให้ไปซ้อม
โหอีกสนามเหรอไม่ต้องนะสนามนี้ก็ยังเหนื่อยเลย
อ้าว เอ้ยสนามที่สองมัน entertain เดี๋ยวพี่ไปเมื่อวานพี่มาเล่นมันไม่ได้มาเล่นไงขาดเรียนไงเมื่อวาน
ไม่มาง่วงนอน
เขาทดสอบระบบเกมไปแล้วสนามสอง
สนามที่สองไม่ต้องอะไรเลยพี่พี่เหยียบคันเร่งเป็นอะพี่ได้ที่หนึ่งได้อะ
สนามที่สอง เออสนามที่สองนี้ entertain เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่าเราอยู่กันเดี๋ยวเราไป
ในสนามนั้นปะที่โค้งๆนั่นปะ
ใช่ใช่ครับพี่
ที่โค้งอย่างเดียวปะ เราเคยเล่นแล้วนี่จำได้ปะ
ได้ครับผม อะไรอะไรนะครับพี่เอ็ม
พาซ้อมแบบ หมดเลย
เราเคยเล่นเราไม่ใช่เหรอไอสนาม
ใช่ใช่ ครับพี่เอ็ม
ไออะไรลิงลิงอ่ะใช่ปะ
บูมูลิงครับ
บูมูลเบย์อันนั้นอะ
เออนั่นแหละ
ประมาณนั้นครับ
รถ ซูบารุก็แรงเท่าซูป้าเลยว่าสนามมันไหนเฮีย
ด้วยกติกาด้วยเงื่อนไขครับมันเป็นเรื่องของความ entertainment ฮะที่ผม ขออนุญาตเป็น entertain หน่อย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่คุณแซงผมครับ
ข้างหลังนี่มันโอ้โหเผลอแป๊บเดียวมัวไปเหม่อมองฟ้าไกล
เอ้ย
โอ๊ะ
เฮ้ย
อะไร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 
เฮ้ยโอ้โห
เปล่าพี่
อะไรอะไร
โอ้โหโอ้ my god
ตูดบิทเทิลมันใหญ่ไปหน่อยพี่มองไม่เห็นว่ารูชิเคนอยู่ไหน
ขออนุญาตแนบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรกันเนี่ย
แนบ ขออนุญาตแนบ
โทษโทษโทษ
โอ้ย นิสัย แต่ละคน
ขออนุญาตแนบครับ แนบชิดอิงใกล้ ไปครับ ไปครับ
ไล่พี่ไออยู่เนี่ยไล่พี่ไอ
ไปครับโหจะโดนผมอาศัย
เฮ้ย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 
เอา
อ้าวบอส
เยี่ยมชน
อย่า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ยใครจิ้มวันเนี่ย
ขอโทษ
ไอ้ หวยหลอก
พี่ชนพี่ชนขอโทษขอโทษ ใครอ่ะ
โทษพี่ผมโดนจิ้มพอนะ
โทษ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 
โอ้ใครมันเร็วขนาดนั้นวะ
ทำไมกูขับ super soft ไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ยแปะ
เออเนี่ยผมขับไม่ได้ super soft อ่ะ
มึงขับไม่ได้มึงไอ้หนึ่งเด็กแปลก
โอ้โห <laughs> เฮ้ยโอ้โห
แหกเอาแหกเอา
เฮ้ยโดนปรับ500เฮ้ย หยุดไปนิดเดียวเอง
แต่โดนกำแพงแล้วครับ5,000
ก็กดออกตอนนี้ดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยคุยเคนกูไอ้สัส
สะดุ้ง
ไอ้มันเป็นแผนการลุย
ชิเคนกู
เอ้ย
อะไรวะพี่มันหลับสุดท้าย
ชิเคนกู ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อย่านะ
โอ้ไม่ทันมาก่อน โอ้
ชิเคนโอ้ โดนกำแพงซ้ำ
โอ้
เฮ้ยไอโนลิมิเต็ดนี่ใคร
เฮ้ยมาหมุน พฤติกรรมไอ้ปั้นแบบนี้ มาหมุนรถโชว์ต่อหน้า เดี๋ยวนอนไม่หลับอย่าทำแบบนี้นะ พี่นอนผวาไปหลายวันเลยนะไอ้ปั้นมัน <laughs>
แซงหน้าแล้วก็หมุนดิฟโชว์ก็เข้า
คือ คนเหล่าเดียนั้นเนี่ยในกลุ่มนะมันเหมือนร่างสถิตของพี่เอพิวเลยนะ แม่งมาถึงพี่อยู่ดีแม่งชนชิเคนแล้วมันก็ช้าใช่ไหมพี่ก็แบบมาแซงมันอะอยู่ดีแม่งขับมาแบบเบียดพี่อัดไอ้ตรงอุโมงค์อะแม่งก็บอกไม่ให้ไม่ให้แล้วมันก็เบียดปุ้ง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 
มอง
แล้วสักพักหนึ่ง มาบอกว่าเดี๋ยวผมจะหมุนต่อหน้าพี่ครับแล้วก็หมุนวืด แต่พี่บอกว่าพี่ปิดตาทันเลยไม่เห็นภาพนั้น
ติดตาทัน
เออหลับตาแบบไอ้เหี้ยไม่ยอมเห็นภาพนี้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งหมุน
เฮ้ยมีบราซิลมาด้วยบราซิล
ไปใส่ยางเออไปกำหนดยาง soft มาให้หน่อยผมครับ super soft โคตรดื้อ
เดี๋ยวเราจะไปสนามที่2นะครับลองดูนะครับมา test วันนี้ผมจะพาทัวร์
ไปฮะ
ได้เลยได้เลย
สนามสองขอยาง hard ได้ไหมฮะ
โอ้โห
เออ
โอ้ยพี่กันเนาะพี่ เดี๋ยวนะมันมี penalty หน่อย ใช่ penalty strong
นนลิมิเต็ดออกจากห้องไปแล้ว
ขออนุญาต อัญเชิญบราซิลออกไว้ได้ไหม
ได้พี่ได้เดี๋ยวผม งงหมดแล้วพี่นั่น นี่ก่อนเกินเออใช่ใช่เดี๋ยวกำลังเตะให้เดี๋ยวนะ
Thailand only
เช็คก่อนฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวให้ถามก่อนไหม Did you read the name?
ฮึบ
สงสารมันจะไปไล่มันออกทำไม
จิวจิสึ
เดี๋ยวนะกำลังตั้งอยู่
ทำไมมึงจะวับใส่กูเหรอ
ถามมันก่อน
พี่ไอก็ save ไว้ดิแล้วก็ตอนพอเปลี่ยนสนามก็โหลดเอาจะได้ไม่ต้องกด
เนี่ยเดี๋ยว save ไปอีกอันหนึ่ง
ทูดิ้งโนลิมิตเหรอพี่
ไม่มันเป็น
ไม่
ไอ้นี่อยู่แล้วมันเป็นพอเป็นสนามกลมๆอ่ะมันจะตั้งเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันตั้งเป็น
ผมกำหนดให้
BOP อยู่แล้ว
อ๋อ
ผมแท็กไอ้บราซิลนะผมถามคำถามมันก่อน
เห็นไหม brake balance ยังล็อกเลย
ว่ามันจะ on ดีๆไหม
brake balance ยังปรับไม่ได้
ให้ผมไปนี่ไหมให้ผมแท็กถามบราซิลให้ไหมว่า
ไอคิดชอบ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาก็
ไม่เป็นไรแค่มันเขามาเล่นเราก็อยู่อย่างนี้แหละ
ปล่อยเขาไป
test ครับ
เออสงสารเขาเขาอุตส่าห์เข้ามาเล่น
โอเคได้ครับ
เอ้ยทำไมมัน
มันปรับหนักใช่ไหม เดี๋ยว แต่จริงที่ผมให้ปรับหนักเพราะมันจะได้ไม่ชนกันแรงพี่แบบแต่ ผมเชื่อว่าสนามนี้มัน control กันยากเพราะว่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ้าวไอ
สายเข้า ไอ้เหี้ยนั่นเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห นี่คุณเป็นชาวล็อกปะเนี่ยโอ้ไปเลย ให้ถือโอกาสทดสอบกันหน่อยครับสำหรับสนามที่2ในวันอาทิตย์นี้นะครับที่ ใครมีลิเวอรี่สวยๆลายเจ๋งๆก็แต่งมารอได้เลยนะครับในกรุ๊ป3แต่สนามที่3เราเนี่ยจะเป็น กรุ๊ป4นะครับคุณก็ต้องไปแต่งรถหน่อย
ฮะ
สนาม3เป็นกรุ๊ป4คุณไปอ่านกติกาดิเขียนพิมพ์ไว้เนี่ย
ปุ๊บสี่
ไม่แต่งสีไงว่าแบบว่า
ไม่แค่แต่งสีแต่งสี
เผื่ออยาก show off แบบผ่านกล้องออกกล้องเงี้ยต้องแบบ
คือมันแม่งบูทจนแบบเสียงเทอร์โบผมแม่งหวีแล้วอ่ะ
โอ้โห ซ้อมไปก็เท่านั้นแหละ
ดีนะเขาไม่มีเทอร์โบ
ซ้อมไปก็เท่านั้นแหละเอาไป
ตูดเต่าสวยสุดแล้วบอกเลย
slipstream นี้ปรับแรงป่ะครับ
แรง
เอาลองดูครับในโหมดสนามที่2ครับลองดูครับว่า
ไอ้เหี้ยคือ
ดึง
ทำไมแฟนโทรมาเหรอไอ้
เปล่าพี่เปล่าพี่ มีซองบุหรี่บินได้ด้วยเหรอเนี่ย
มาบอลโล่อะทำไมอะมาบอลโล่อะ
ซองบุหรี่วิ่งได้ว่ะ
เอาแล้วครับ rolling start ออกกันครับ บราซิลใช่ไหม อ๋อนึกว่าบราซิลจะได้ออกไปเตะ <laughs> นึกว่าบราซิลเป็นตัวแบบ เอาแล้วครับ8 รอบครับ สำหรับ
การซ้อม
สำหรับเนสคาครั้งนี้ครับไปไปไป
ไป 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 เอาครับฝีมือก็อีก
โอ้แรงชิบหาย
ฝีมือก็ส่วนหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องของชั้นเชิงครับ โอ้
โอ้โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมันกระตุกอ่ะ
เออมันแม่งกระตุกจัดเลยพี่
เหรอต้องเปลี่ยนเน็ตแน่หรือว่าพีไอมันต้องทำเน็ตปะวะ
เออมันกระตุกอ่ะดูดิ
เฮ้ย
เออ
ขับไม่ได้เลย
หรือผมปิดไลฟ์ไหมเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อนปิดไลฟ์ทดลอง
ผมว่าถ้า
อืม